ต่อเลย6:30เมื่อเช้า ฟากฝั่งอเมริกาเลยนะคะสำหรับน้องแป้นปิยะนุชลีกอเมริกา LOVE ฮะ VB ลีกอเมริกานะคะแอตแลนตาของน้องแป้นเราก็มาแรงเกินต้านทุกคน ชนะ 2 วันติดอะคิดดู ทุบเมดิสันไป 3 โบนะครับ สกอร์ 25-20 25-15 และ 25-21 โอ้โห บอกได้เลยว่า ฟอร์มของแอตแลนตาตอนนี้นะ มาแบบโปเชโปเช เกินต้านจริงๆ บอลแรกนี่เป๊ะปังอรังเวอร์ บอลรุกก็เจ๋ง บอลเสิร์ฟก็หนัก โอ้โห เข้ากันได้ดีมากๆทุกตำแหน่ง โอ้โห เล่นกันยิ่งเล่นยิ่งดี ทีมเวิร์กก็มา โดยเฉพาะบอลแรกสวยๆโปเชโปเชจากน้องแป้นของเราเน่ ตัวเซตกับตัวตีก็ยิ้มหวานเจี๊ยบทีครับ ต่อบอลอะไรนี่แป้นเราก็ทำได้แถม